คุณพัฒนามีเรื่องของอาการลิสีดวงเป็นเพราะสาเหตุอะไรทราบไหมครับตอนนั้นมีบุตรใช่ไหมคะแล้วก็คลอดบุตรแล้วฤทธิ์สะดวงออกเยอะอะไรเงี้ยครับออกเยอะมากไปหาหมอก็คือแบบเขาไม่รับหนาคลินิกนะคะอื่าก็คือรักษาตัวมาเองเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หายจาักทีแต่แต่เป็นอยู่ตลอดนะคะเป็นเพราะคลอดบุตรไม่มันเป็นอยู่แล้วก่อนอ๋นอเป็นก่อน,นอ,อ่าแล้วทีนี้พอยิ่งคลอดลูกพอเบ่งเยอะใช่ไหมม,มันก็ออกเยอะพอออกเยอะ บอกเยอะทีนี้ก็เลยไปหาหมอคลินิกก็คือเขาไม่รับเขาบอกเป็นเยอะอแต่ก็คือไม่ยอมไปหาโรงพยาบาลใหญ่ๆนะพอดีไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาเสร็จใช่ไหมก็เป็นมาตลอดก็คือพยายามกินข้าวน้อยหน่อยพยายามกินข้าวน้อยคือจะได้ขับถ่ายน้อยอทั้งที่ตัวเองต้องให้นมลูกนะเพราะมันทรมานถูกไหมฮะเวลาคนเป็นลิซิดดวงเนี่ยเวลาถ่ายก็คือถ่ายจะเจ็บค่ะ เจ็บคือพยายามต้องการให้ออกน้อยที่สุดประมาณนั้นแต่นี้ก็คือเลือดนี้จริงๆนี่อันนี้เล่าความจริงนะคะอ่ามันได้ฮะเลือดเลือดจะออกจากก้นนี่เราเยอะมากก็คือเวลาถ่ายเนี่ยเวลาเปรีสีดวงนี่มันจะมีมูกเลือดออกมาด้วยครับทั้งเลือดทั้งอันนั้นผสมกันออกมาเลยหาเยอะอย่างเงี้ยค่ะแต่นี้ก็คือพยายามทานข้าน้อยก็คือจะได้ขับถ่ายน้อยใช่ไหมคะรักษาตัวเองมาได้เรื่อยๆไปหาตามคลินิกส่วนมากจะไปหาคลินิกครับ อันนี้ก็เจอพอดีพี่พรเชโนโกเขาทำตรงนี้ใช่ไหมคะเขาบอกทำไมไม่กินตัวนี้ล่ะเดี๋ยวดีขึ้นนะเดี๋ยวค่อยหายนะอะไรประมาณนั้นก็คือมันจะเป็นมาเรื่อยๆนะคะหลายๆปีเนี่ยเป็นมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เลยก็ลองบิมลองบิมนะคะบิมสีเขียวเนี่ยคะ่ะก็คือค่อยๆดีขึ้นการที่เลือดออกเยอะก็น้อยๆลงน้อยๆลงอะไรเนี่ยคะ่ะเดี๋ยวผมถามพฤติกรรมก่อนหน้าที่ะจะเป็นฤิสีดวงเนี่ยค,คือเป็นคนถ่ายประจําถ่ายประจําแต่ว่ามันก็เป็นคะ่ะมันเป็นของมันเองเนี่ยคะ่ะ ไม่ถึงถ่ายเป็นประจําทุกวันใช่ค่ะแล้วแล้วอุจจะเป็นไท้องเสียนะไม่ใช่ท้องเสียธรรมดาธรรมดาไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่สามวันถ่ายที่อาทิตย์หนึ่งถ่ายที่เข้าองน้ำทุกวันแต่แต่ก็เป็นค่ะเอนจะมีสาเหตุไหมครับอาจารย์เพราะว่าพฤติกรรมก็ปกติดี กติโอกาสที่จะเป็นได้นะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีกากอาหารอะไรที่ไปขอให้เกิดอาการระคายเคืองอะไรขึ้นมามันก็จะมันก็จะเกิดได้เหมือนกันและที่บอกว่าสาเหตุที่เป็นหนักขึ้นจากการคลอดบุตร<อ>คือของของของน้องนี่เป็นภายนอกเนาะที่บอกว่ามันออกมาเยอะเป็นภ<ม>า,ายนอกค่ะเป็นภายนอกซึ่งอันนี้เวลาเราเบ่งเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเลือดมันจะไหลไป ที่บริเวณที่เป็นฮีโมรอยเนี่ยเยอะขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ตุ่มเนี่ยใหญ่ขึ้นขยายขึ้นถ้านั่งอย่างนี้ไม่ได้นั่งอย่างนี้ไม่ได้ต้องก้นนั่งข้างโดยปกติเขาจะมีเขาจะมีวงแหวนวงแหวนให้นั่งเหมือนโดนัทเนี่ยนะคะอันใหญ่ๆอ๋อถ้าคนเป็นหนักๆเนี่ยต้องนั่งแบบนั้นถ้าเป็นหนักๆต้องนั่งอะไรนั่งอันนั้นฮะนั่งหมอนแบบนั้นพยายามเอาตูดลงข้างเดียว่ะคใครชวนนั่งก็ไม่นั่งนะฮะ นั่งไม่ได้มันทรมานค่ะออโอ้โหมันทรมานแล้วก็เวลาเข้าห้องน้านี่ก็คือแบบเดินจะแบบไม่เป็นคนเดินธรรมดาค่ะคือมันเจ็บก้นมากอย่างเงี้ยค่ะเจ็บก้นมากใครไม่เป็นไม่รู้ค่ะว่ามันทรมานแค่ไหนก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันฮะผมว่าใครก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันแต่ว่าขอให้ฟังเป็นประสบการณ์กันเอาไว้คือพฤติกรรมที่ไม่ไม่ขับถ่ายเป็นประจำก็สามารถที่จะเป็นโรคลิสิดดวงทวารได้เหมือนกันถูกไหมฮะ เสียบ่อยๆท้องเสียเป็นประจำก็เป็นได้อ๋อเหรอฮะอ๋อก็คือพี่พรชโนเขาแนะนําให้กินอย่างนี้นะเช้าสองเย็นสองนะคะก็เลยเออเอามาลองกินว่าเออจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอามาลองกินนะคะก็ยังไม่เชื่อเขาหรอกแรกๆอ่ะค่ะอ่าฮะก็เลยมาลองกินเช้าสองเย็นสองเออก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนะการขับถ่ายดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ กินเยอะก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่ค่อยปวดไม่ยเมันยมันดมันมันดีขึ้นยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาทานบิมคุณคุณพัฒนาก็พยายามที่จะหาหาตันน้อยใช่ค่ะเพื่อจะให้ถ่ายน้อยใช่ค่ะแล้วล้วมันได้ผลไหมฮะก็คือไม่ได้ผลเวลาถ่ายนิดเดียวก็เจ็บเหมือนกันค่ะเจ็บมากอ๋อเจ็บมากอ่าแล้วพอมาบิมเข้าไปค่ะก็รู้สึกดีขึ้นก็คือเลือดนี่เคยไหลเยอะๆใช่ไหมคะก็คือ ค่อยๆน้อยลงอะไรทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะปกติทุกอย่างค่ะแต่เข้าห้องน้ำก็ปกติเหมือนเดิม uh huh. ค่ะไม่เป็นไรคือถ่ายก็เลือดก็ลดน้อยลงที่เลือดมันออกมาลดน้อยลงเพราะอะไรฮะจันก้อนมันอาจจะยุบไปอันหนึง่งคือว่าถ้าก้อนมันขยายเนี่ยก็คือมันขยายจากหลอดเลือดดำไงฮะครับเพราะฉะนั้นพอเราเบ่ง ถ่ายออกมาเนี่ยมันไปกระทบตรงนั้นแล้วมันทําให้ผนังหลอดเลือดดาแตกม,ม,มันก็ถ่ายไปเลือดออกมามะค,ะคะทีนี้ถ้าก้อนมันยุบไปยุบไปคือหลอดเลือดมันกลับเข้าสู่ภาวะปกติอะไรอย่างงี้มันก็เป็นผนังนะะเรียบๆค่ะ่ะทุกวันนี้ปกติทุกอย่างแล้วค่ะตั้งแต่ทานบิมมาเนะะี่ยค่ะถายไปด้วยไหมคะก็ยุบค่ะแฟบแฝบลงค่ะแบบไม่ไม่ปวดก่อนปวดขนาดดิฉันเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะก็ยืนขายของใช่ไหม ยืนเนี่ยเหมือนอะไรมาถ่วงก้นไว้เลยค่ะถ่วงมันมันมันปวดแล้วมันห oh, นักโอ้แสดงว่ารุนแรงมากค่ะทรมานมากค่ะเนี่ยคือ<ต>อาจารย์ครับอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นมากๆวิธีการรักษาของแพทย์เขาจะทำยังไงฮะต้องผ่าตรงผ่าตัดหรือว่าอะไรยังไงไหมฮะปกติเขาจะมียาสําหรับรักษาฤิีดวงเนี่ยนะคะค,คือจะเป็นยาที่ไปทําให้หลอดเลือดเนี่ยหดตัวอืถ้าหลอดเลือดหดตัวมันก็จะ ก้อนมันก็จะยุบลงบนะฮะ,ะผนังหลอดเลือดมันก็จะไม่บางเพราะมันไม่โปง่งใช่ไหมคะนั้นถ้าเจออะไรมันก็จะไม่แตก uh huh. นั้นเลือดมันก็ลดลงได้นอกจากให้ยาประเภทนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เน็บทางทวารหนัก uh huh. เพื่อป้องกันการติดเชือ้อการอักเสบอะไรต่างๆรวมทั้งลดอาการปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยาก็จะมีสองอย่างค่ะแต่คุณหมอเขาก็ให้ยาเน็บมาแต่ดิฉันก็ไม่เคยเน็บนะคะ คือมันเจ็บนะคะไม่อยากจะไม่อยากจะแตะต,ต,ต้องเขาเลยอะไรประมาณนั้น่ะครับแล้วเจ็บมากมันปวดอะค่ะปวดมาก <adelante S 2> ค่ะแต่พอทานบิมกับดีขึ้นดีขึ้นค่ะทุกวันนี้ก็ทานแต่ก่อนมันจะมีสองครั้งไงก็คือหมายถึงแรกแรกิสิดวงหายใช่ไหมคะครับแล้วมาปวดข้อเข่าข้างขวาข้างเดียวค่ะเพราะเป็นแม่ค้าข,ขายของใช่ไหมค่ะยืนนาน Hal เดี๋ยวนี้ปวดข้างเดียวค่ะแต่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดียเด๋ยวเรา,าต่อค่ะ <grouping S 1> จะมีสองจังหวะค่ะ อ๋อแ,แล้วอะไรยังไงฮะจังหวะสองมันยังไงฮะบันดาปวดหัวเข่าค่ะทานทานบิมสีชมพูเต่๋ยนนี้ทานสีชมพูปวดหัวเขา่าอ๋อหมายถึงว่าตอนแรกที่ทานเนี่ยลิสีด,ดวงหายไปค่ะทานบิมสีเขียวอ่าสีเขียวก่อนค่ะแต่แล้วเจ็บหัวเขา่าค่ะพอขายของตั้งแต่สิบเอ็ดเริ่มขายตั้งแต่เอา้าเริ่มเปิดร้านสิบโมงใช่ไหมคะถึงสี่ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยค่ะเวลายืนตลอดโอ้สิบสองชั่วโมงค่ะอ๋อ ก็บ้างก็นั่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะครับเขาขายดีสิฮะก็โอเคขายดีค่ะคุณขายได้เยสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอ้วนเข้าไปร้านหนูอยู่เออขายอะไรฮะขายลาบน้ำตกส้มตำค่ะอ๋อลาบน้ำตกส้มตำนะฮะอขายดีเสร็จแล้วเจ็บเข่าค่ะเจ็บเข่าเพราะยืนไม่ใช่เพราะบิ้มไม่ไม่ใช่ค่ะอืมเพราะยืนนานแล้วก็ไปหาหมอที่คลินิกอะค่ะเขาบอกว่าข้อเข่ามันเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะ เป็นแตงูปวดข้างเดียวนะคะไม่ไม่ใช่สองข้างหนูปวดข้างนี้ข้างเดียวใช่ไหมฮะคือข้อเข่าเสื่อมไม่จําเป็นต้องเป็นสองข้างอาจจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่าเวลาเรายืนเนี่ยบางทีเราลงน้ําหนักข้างเดียวไงคะใช่ไหมคะยืนคือท่าต่ำมันอาจจะแบบว่าเอียงข้างเดียวฮะไม่ไม่ใช่อ่ะส่วนมากหนูเอียงข้างนี้ด้วยซ้ําแต่มันปวดข้างนี้อ๋อเอออ่าแต่คุณหมอก็บอกข้อเข่าเสื่อมค่ะ ไปหาที่คลินิกค่ะอ่าฮะเสร็จแล้วไม่ได้ไปโรงพยาบาลเพราะไม่มีเวลาอ่าฮะค่ะอ่าฮะก็เอายาโรงพยาบาลมากินพอพอพยาหมดมันก็ปวดมาอีกแต่ก็นี่รู้เลยก็รู้หยุดยาของคลินิกใช่ไหมคะหยุดหยุดไปนานนั่นแหละจะปวดมากปวดแบบแบบขนาดเดินก้าวเนี่ยแค่ก้าวไปส่งของลูกค้าเนี่ยยังจะเดินไม่ไหวขาข้างนี้จะก้าวออกไม่ไหวค่ะก็ให้ลูกค้ามาเอาเองสิฮะ ไม่เอาเองไม่ได้เพราะโต้มันต้องส่งของค่ะอ๋อตอนเล่นฮะเสร็จแล้วยังไงครับอ่าคนนี้ปวดมากแล้วทนไม่ไหวก็เลยบอกเออพี่เออเรียกเรียกชื่อเล่นนะคะเรียกพี่อํามทาไมปวดขามากเลยทํายังไงอะอะไรประมาณนั้นอะทํากินยาตัวไหนคือกินกาซีเนียตัวไหนบิมตัวไหนอ่าให้บิมตัวไหนดีตัวไหนดีจะกินดีก็เลยเห็นกาซีเนียไอ้บิมสีเขียวดีใช่ไหมคะก็เลยถามหาอีกตัวหนึ่งว่าเออดีไหมอะไรเงี้ยบอกพี่อําบอกว่า ตัวสีชมพูงไงดีข้อเข่าดีนะเขาบอกห<ม>นูก็เลยเอามากินห<ม>นูลองเอามากินนะคะลองมากินดูว่าพอเห็นบิมสีเขียวโอเคก็เลยเออบิมสีนี้ถ้าจะโอเคนะคิดในใจนะคะก็เลยเอามาทานพอมาทานเสร็จประมาณ1 5บหถึงยีวันนะคะรู้สึกดีขึ้นหนูล,ลืมเล่าว่าหัวข้อเข่าหนูนี่จะดังก็แก๊ก็แก,ก้แกค่ะเวลาเคลื่อนตัวมาเนี่ย<ม>จะดังก็แก๊แก,ก็แก้ข้างเดียวอัตโนมัตินะคะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ดังเดี๋ยวนี้ไม่ดังแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรแต่เวลาเดินขึ้นบันไดนะคะ ต้องเอาข้างนี้ขึ้นก่อนแล้วข้างนี้ต้องตามข้างตามต่อแล้วขั้นเดียวกันนะคะขั้นที่สองก็ก้าวข้างนี้แล้วก็พักอีกข้างเหมือนกันต้องขั้นขั้นเดียวกันนะคะจะก้าวข้ามขั้นไม่ได้เพราะขาข้างนี้มันปวดเยอะพอบีมสีชมพูไปค่ะก็ดีขึ้นสิบห้าถึงยีบวันนะคะเช้าสองเย็น2องใช่ไหมคะสีชมพูบีมสีชมพูก็เลยโอเคดีขึ้นว่าเออรู้สึกหายปวดแล้วก็หายดังก็แก๊กก็แก๊กค่ะ หายดังก็แก๊กก็แก๊กก็เลยเออรู้สึกดีขึ้นนะพี่อัมก็โทรบ,บอกเขาว่าเออรู้สึกดีขึ้นนะพี่ว่าเออขาหายแล้วนะอะไรประมาณนั้นครับอย่างนี้คือกรณีที่เป็นข้อเข่าเสื่อมใช่ครับถ้าอาการของคุณพัฒนาดีขึ้นก็ปรับไปทานสีเขียวได้ครับคือให้แน่ใจซะก่อนนะฮะว่ามันดีขึ้นรจริงๆนะครับก็ลดลดปริมาณลดกินเหลือ เช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูลก็ได้ครับ,รบแล้วถ้ามันดีจริงๆแล้วอยากจะให้มีภูมิต้านทานท,านที่แข็งแรงอ,อยู่ไปถึงร้อยปีอย่างสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะก็ไปไปกินสีเขียวตอนเช้านะครับแล้วก็กินสีชมพูตอนก่อนนอนเพื่อให้ที่ผมบอกให้กินสีชมพูก่อนนอนเพื่อให้โรคเป็นสีชมพูน,<า>น,นั่นแหละฮะหนูเด่มเล่าอาการนี้ด้วยบอกเออเวลาหนูอาบน้ําอย่างเงี้ยขนาดแค่ ยกขาขึ้นมาถูสบู่เนี่ยดังก็แก๊กใช่ไหมคะแล้วปวดใช่ไหมคะคปวดมากแล้วเวลาใสกก่กางเกงเหมือนกันก็ต้องยกค่อยๆย,ยกข้างนี้ขึ้นใส่เข้าไปในกางเกงใช่ไหมคะแต่ข้างนี้ไม่เป็นไรอัตโนมัติทําได้ทุกอย่างแต่นี่มันจะปวดคะ่ะแต่ตอนนี้ดีขึ้นละตัวนี้ดีขึ้นค่ะแต่ก่อนไปงานศพเขาให้นั่งยองๆใช่ไหมคะโทษนะคะไปบ้านนอกอะค่ะโหให้นั่งกราบแล้วโหทรมานมากคะ่ะสุดๆเลยคือนั่งแทบไม่ได้ล่ะบังคับแทบอยากจะขึ้นไปอยู่บนศพเลยฮไม่ใช่ มันปวดมากค่ะเข้าใจฮะคือผมจะบอกว่าอาการของคุณพัฒนาเนี่ยผมเจอมาเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนสูงอายุแต่ว่าผมเล่นกีฬาผมเล่นฟุตบอลเหมือนกันแต่ฟุตบอลเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็สีชมพูแต่ของผมเนี่ยสามเม็ดเลยอืเพราะวันรุ่งขึ้นผมจะต้องทํางานต่อก็จะไม่เจ็บไม่ปวดเลยเลยครับแต่ก็คือวันไหนที่ลองไม่ทานดู วันลุกขึ้นเนี่ยมีละปุ๊บกิ๊บก๊อบแก๊บมาหมดเลยฮะสาวๆทั้งหลายเนี่ย <influenced. S 3> ครับแล้วดังก็แ,แก๊กใช่ไหมคะดังก็แก๊กก็แก,ก๊กเหมือนจัก,กรยานนะคะขันน็อตไม่แน่นนะคะคือมันจะดังของมันเองค่ะก็แก๊กก็แก,ก๊กเวลาบาง <mm. ทีมันจะทษนะคะยืดขาวอย่างเงี้ยเขาต้องค่อยๆย,ยืดแล้วค่อยๆหดค่ะแบบนี้ไหมฮะมันตึงค่ะตึงนี้มากกระดูกส <mm. ีกันอยู่อ่าแล้วก็ดังพอเข้าที่ปุ๊บดังกักนี่ค่ะเข้าที่ มันจะแปลกแแต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่ดังแล้วครับก็มันมีอะไรสร้างขึ้นมาระหว่างกระดูกสองข้อที่มันขับกันอยู่ไห้กระดูกสองข้อให้กันนั้นคือกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนนะครับจารย์สร้างขึ้นมาแล้วอวันนี้ให้วิ่งส่งลูกค้าแล้วก็ให้วิ่งอะไรได้หมดค่ะ